สวัสดีค่ะ ใบงานที่ 3 นะคะ เรื่องความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้นะคะ เป็นแผนผังความคิดเกี่ยวกับความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาแล้วก็มาร่วมกันทำใบงานเลยค่ะ เรื่องความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นักเรียนสามารถอธิบายความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะคะ 2 นักเรียนสามารถวิเคราะห์ความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ และรวมถึงตระหนักถึงความสำคัญนะคะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ทบทวนความรู้เดิมนะคะ โครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 รูปแบบนะคะ ก็คือ 1 รูปแบบทั่วไปนะคะ กับ 2 รูปแบบพิเศษนะคะ โดยแบบทั่วไปนะคะ ก็จะมีอบจ อบต นะคะ แล้วก็เทศบาล ส่วนการปกครองในรูปแบบพิเศษนะคะ ก็จะมีกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยานะคะ ทีนี้นะคะ โครงสร้างของอบจเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ซึ่งออกกฎหมายแล้วก็ฝ่ายบริหาร ก็คือจะมาจัดการงานต่างๆนะคะ โดยฝ่ายนิตินะคะ ก็คือสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ส่วนฝ่ายบริหารเราเรียกว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือว่านายกอบจค่ะ ต่อมานะคะ เทศบาลจะแบ่งเป็น 3 ประเภทก็คือ เทศบาลนคร เทศบาลเมือง แล้วก็เทศบาลตำบลนะคะ เทศบาลก็จะแบ่งออกเป็นฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารเช่นเดียวกัน โดยฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ จะเรียกว่าสภาเทศบาล กับฝ่ายบริหารเรียกว่านายกเทศมนตรีค่ะ ต่อไปนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบตเนี่ยก็จะมี2ฝ่ายก็คือฝ่ายนิติกับฝ่ายบริหารเช่นเดียวกันนะคะ โดยฝ่ายนิติที่ออกกฎหมายเนี่ยเรียกว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ส่วนฝ่ายบริหารที่จะมาช่วยเหลือจัดการงานต่างๆนะคะ จะเรียกว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่านายกอบตนะคะ โดยทั้งหมดนะคะอย่างนายกอบจ นายกอบตนะคะ แล้วก็เทศบาลก็คือจะได้รับเลือกจากการเลือกตั้งมานะคะ โดยมีวาระอยู่ทั้งหมด 4 ปีนะคะ ต่อมานะคะ ในการปกครองรูปแบบพิเศษนะคะ ก็คือกรุงเทพมหานครก็จะมีฝ่ายนิตินะคะ กับฝ่ายบริหารเช่นเดียวกัน โดยฝ่ายนิติเรียกว่าสภากรุงเทพมหานคร ส่วนฝ่ายบริหารนะคะ เรียกว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับเมืองพัทยานะคะ อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะ ฝ่ายนิตินะคะ เรียกว่าสภาเมืองพัทยา ส่วนฝ่ายบริหารเรียกว่านายกเมืองพัทยาค่ะ เนื่องจากว่ารูปแบบพิเศษนี้ก็คือจะเป็นเมืองหลักๆก็คือเมืองหลวงกับเมืองท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งมีประชาชนเนี่ยไปมาหาสู่มากมายนะคะในแต่ละวันนะคะ ทำให้ มีงบประมาณที่ต้องเข้ามาดูแลในเยอะนะคะ การลงทุนคือคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เช่นจะสร้างรถไฟฟ้านะคะ ก็เหมาะสมนะคะ คือว่าคุ้มกับการบริหารเงินไปนะคะ ก็เลยให้มีการจัดสรรนะคะ ดูแล กันเองนะคะ โดยคนที่มาดูแลเนี่ย ก็จะเป็นประชาชนราษฎรที่อยู่ใน ท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ต่อมาวันนี้นะคะ เรื่องหลักๆเลยก็คือความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำไมเราต้องมี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ เพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ เนื่องจากเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเองนะคะ เพื่อให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วมีประสิทธิภาพนะคะ โดยความสำคัญข้อแรกนะคะ ก็คือช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของรัฐบาลหรือว่าราชการส่วนกลางนั่นเอง เช่นการดูแลเรื่อง ระบบสาธารณสุข น้ำไฟนะคะ ท้องถนน มีอะไรคะ เวลาที่มีเรื่องอะไรใช่ไหมคะ เช่นน้ำไม่ไหล ไฟดับนะคะ ก็สามารถแจ้งไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอบต.นะคะ หรือว่าเทศบาล รวมไปถึงอบจ.ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่ารัฐบาล จึงสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นได้ทันต่อเหตุการณ์และก็ตรงกับสภาพความเป็นจริง เพราะว่า เมื่อเกิดเรื่องเช่น น้ำไม่ไหลนะคะ ก็จะสามารถมาแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ รู้ว่าสภาพมันเป็นยังไงนะคะ ก็ลงมือมาทำได้เร็วกว่ารัฐบาลนะคะ ที่จะอยู่ในหน่วยงานส่วนกลางนะคะ 3นะคะ ประชาชนได้รับการบริการที่รวดเร็วโดยไม่ต้องเดินทางไปไกลและก็เสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ ก็สามารถมาบอกที่อบต.อบจ.หรือว่าเทศบาลได้เลยนะคะ ต่อมาข้อ4นะคะ เป็นแหล่งฝึกฝนการเรียนรู้ทางด้านประชาธิปไตยให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น เนื่องจากมีการจัดการเลือกตั้งนะคะ นายกเทศมนตรี นายกอบจ.นายกอบต.นะคะ ก็ประชาชนนะคะที่อยู่ในท้องที่ก็สามารถเรียนรู้นะคะ วิธีการ เลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยว่า ควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะ เช่นไปตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนนะคะ แล้วก็ บอกบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ เข้าไปกากบาทเลือกใช่ไหมคะ แล้วก็หย่อนบัตรลงในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ โดยหลักประชาธิปไตยนะคะ จะยึดเสียงข้างมากที่มาลงคะแนนเสียงนะคะ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นของเสียงข้างน้อยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแหล่งฝึกฝนการเรียนรู้ทางด้านประชาธิปไตยให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นค่ะ ต่อมานะคะ ประชาชนมีสามารถนะคะ เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่นได้นะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ท้องถิ่นเนี่ยเจริญเติบโตและก็มีพัฒนาการไปอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือว่า เมื่อหัวหน้านะคะ หรือว่าผู้นำเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ จะทำการ ขอความร่วมมือนะคะ ในการประชุมกับ ประชาชนในท้องที่นะคะ ทุกคนก็สามารถไปร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะ หรือไปช่วยกันโหวตนะคะ จากภาพนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะสามารถนำไปพัฒนานะคะ ชุมชนของเรานะคะ ได้ ข้อที่6นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการบำรุง รักษาศิลปะจารีตประเพณี รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น เป็นไปอย่างสอดคล้องกับวิถีชีวิตและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นนะคะ เช่นในท้องถิ่นของเรานะคะ มีวัฒนธรรมอันดีงาม หรือว่ามีประเพณีนะคะ ที่ดีงามที่เราต้องการจะสืบสานต่อไปเนี่ย เรา ในฐานะของคนในชุมชนหรือคนในท้องที่เนี่ย ก็จะต้องมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะ เอาวัฒนธรรมหรือว่าภูมิปัญญาหรือว่า จารีตประเพณีอันดีงามของเราเนี่ย เผยแพร่ให้แก่บุคคลภายนอกหรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ หรือว่าบุคคลทั่วไปที่เขาสนใจนะคะ นี่ก็คือความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าข้อใดคือความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ เป็นการเพิ่มภาระให้แก่ ราชการส่วนกลางใช่หรือไม่นะคะ ส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นพึ่งพาการนำเข้าสินค้าจากที่อื่น เป็นแหล่งฝึกฝนประชาธิปไตยแก่คนในท้องถิ่นนะคะ หรือเป็นหน่วยงานป้องกันการปราบปรามคดีอาชญากรรมต่างๆ เอ๊ะ ข้อไหนกันนะ คำตอบข้อนี้นะคะ ก็จะต้องตอบข้อ 3 นะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันค่ะ อันนี้นะคะก็คือแนวทางการตอบคำถามนะคะ เรื่องของความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเอง ก็จะมีทั้งหมดนะคะ 6 ความสำคัญนะคะ ที่เน้นมาหลักๆเลยนะคะ